เดี๋ยวมื้อนี้มาฟังเรื่องหวานๆกันนะคะ ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือช่วงพักเบรก มื้อนี้บ่ได้ไปทำงานอยู่โรงเรียน แต่ว่าอยู่บ้านเป็นคุณแจ๋วนะคะ เพราะว่า เป็นช่วงที่พักป่วย แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดงานบ้าน งานบ้านต้องเฮ็ดด้วยตัวเอง ตอนนี้คือพักเมื่อยก็สิอึเยอะอะยะ อันนี้คือตัวจริงนะคะ พอดีมื้อนี้ไปเก็บของครัวมาแล้วก็เลยเห็น เรื่องของหวานๆเรื่องน้ำตาลนะคะ ก็เลย มีความคิดว่าเอามานำเสนอดีกว่า เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ใดผู้หนึ่งหรือว่าท่านผู้ชมผู้กำลังนั่งเบิ่งอยู่นะคะ อัน อยู่นอร์เวย์เฮาสิมีน้ำตาลหลายแบบนะคะ แต่ว่ายี่ห้อที่นิยมมันก็สิมี บ่กี่ยี่ห้อ แต่ว่ามื้อนี้ที่จะนำเสนอก็คือเวลาเรานำไปใช้หรือว่า แนะนำเวลาเราไปร้านค้าเนาะ เวลาเราไปซื้อน้ำตาลบางทีเราอยากกินน้ำตาลที่แบบว่า รสชาติแบบคือบ้านเราแหน่อิหยังซี้นะคะ อันเดี๋ยวสิมีอยู่3อันเอามาให้เบิ่ง อันแรกน้ำตาลอันนี้นะคะ คือน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายขาว เขาจะเขียนว่า Dansk Sukker อันนี้มาจากประเทศเดนมาร์ก เจ้าของบริษัทหรือว่าผลิตอยู่ประเทศเดนมาร์ก อันนี้ก็สิใส่เป็นน้ำตาลที่เม็ดน้อยลงนะคะ บ่ใหญ่คือเม็ดน้ำตาลทรายบ้านเฮานะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลสีขาว น้ำตาล ผลิต มาจากประเทศเดนมาร์ก เขาจะผลิตมาจากหัวตัวนี้ค่ะ นี่คือหัวผักชนิดหนึ่ง เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีความหวานให้ความหวาน แล้วก็เขาเอามาเฮ็ดน้ำตาล แล้วก็การผลิตนี่ส่วนมาก แถวสแกนดิเนเวียนี่ เขาจะผลิตพวกผลิตภัณฑ์การเกษตรอยู่เดนมาร์กหลายกว่าหมู่นะคะ อันนี้บ่ได้เว้าถึงสถิติ แต่ว่าตามที่เห็นแล้วก็ตามที่ เห็น หรือว่ารับข้อมูลข่าวสาร เพราะว่าประเทศเดนมาร์กก็คือมีพื้นที่ในการเพาะปลูกหลายกว่าหมู่ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ นอร์เวย์นี่สิบ่มีหลาย นอร์เวย์สิมีพื้นที่การเพาะปลูกอยู่ประมาณ 3% ของพื้นที่ ประเทศทั้งหมดประเทศประมาณนี้ เพราะว่าส่วนมากมันสิเป็นป่าเป็นก้อนหินอีหยังประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือน้ำตาลทรายขาวเนาะ น้ำตาลทรายขาวเวลาเราสิไปซื้อมาเฮ็ดพวกขนมพวกอีหยังก็ตามใส่ เอาไว้แต่ใส่อาหารต่างๆนะคะ พวกอันนี้ เขาสิดีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเขาขายเขาสิใส่ภาษาก็คือแถวนี้แถวสแกนดิเนเวีย เขาสิใส่ภาษาเดนมาร์กก็สิมีธงเดนมาร์กอยู่ แล้วก็ มีภาษาฟินแลนด์ มีภาษาสวีเดน เบิ่งตามธงเลยนะคะ แล้วก็มีภาษา นอร์เวย์ บัดนี้ อันนี้เว้าในฐานะที่เจ้าของอยู่ประเทศนอร์เวย์ อยู่ในประเทศนอร์เวย์นี่ดี เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนๆสมัยแต่เก่านี่ นอร์เวย์เคยไปอยู่เทิงประเทศ ไปแจมกับเขาหั้นนะ ประมาณแต่กี้สมัยแต่กี้ตามประวัติศาสตร์ก็คือประเทศนอร์เวย์นี่ได้ไปอยู่ร่วมกับสวีเดน ประมาณ90ปีนะคะ ไปอยู่กับเดนมาร์กนี่เป็น400กว่า400ปีเลยล่ะไป บัดนี้วัฒนธรรม ประเพณีธรรมเนียมก็สิกลมกลืนกันอยู่นี่ ภาษาก็สิใกล้เคียงกัน แต่ว่าภาษานอร์เวย์ก็คือภาษานอร์เวย์ ภาษาเดนมาร์กก็คือภาษาเดนมาร์ก ภาษาสวีเดนก็คือภาษาสวีเดน นอร์เวย์นี่เคยไปอยู่นำผู้นั้น เคยไปอยู่นำผู้นี้ เพราะฉะนั้นนอร์เวย์สิอยู่ตรงกลางระหว่างสวีเดนกับเดนมาร์ก เพราะฉะนั้น คนที่ เข้าใจภาษานอร์เวย์อย่างถ่องแท้จะสามารถเข้าใจภาษาสวีเดนและภาษาเดนมาร์กได้นะคะ แต่ว่าคน เดนมาร์กกับ สวีเดนเนี่ยเขาจะเข้าข้าง เอ้ยไม่ใช่ เขาจะเข้าใจกันค่อนข้างยากแหน่จักหน่อย อันนี้ตามความรู้สึกนะคะ ตามความรู้สึกตามที่รู้จักนะคะ แต่ว่าก็มีคนนอร์เวย์หลายคนที่เขาบอกว่า เขาเข้าใจภาษาสวีเดน ได้ดีกว่าภาษาเดนมาร์ก เพราะว่าภาษาเดนมาร์กสิหันลิ้นสิแบบสิเฉพาะแน่นิดนึง อันนี้คือน้ำตาลยี่ห้อแรก น้ำตาลสีขาว น้ำตาลทรายขาว อยู่นี่จะดีมากนะคะ จะดีมากๆเลย เขาจะบอกเลยว่า1ช้อน เดี๋ยวอ่านภาษา norsk ก่อน1ช้อน 1ช้อนโต๊ะ เท่ากับจักมิลลิกรัม เท่ากับจักกรัม เพราะฉะนั้นเขาจะตวงมาให้เลย เขาจะบอกให้เลย คือเราบ่ต้องคิดอิหยัง ถ้าเรามีช้อนโต๊ะเราก็ใส่ช้อนโต๊ะ ถ้าเรามีเครื่องตวงเป็นกรัมเราก็ตวงเป็นกรัม ถ้าสมมุติว่าตามสูตรขนมตามสูตรอิหยังเนาะ เขาสิบอกใส่จักกรัม หรือว่าใส่จักมิลลิลิตรอิหยังก็ว่าไป หรือใส่จักช้อนโต๊ะจั่งซี้ เราก็ตักใส่เลยค่ะ ตักใส่ตามอันนี้เลย เขาก็สิบอกเลย ตอนนี้ก็บอกว่า1เดซิลิตรเท่ากับ100มิลลิลิตร แล้วก็เท่ากับ85กรัมนะ เป็นน้ำหนักของน้ำตาล อันนี้สิอยู่แบบนี้ สิดี ดีนี่คือข้อดีของเขาคือ ชี้แจงแบบชัดเจน อันที่หนึ่ง เดี๋ยวเอาอันที่สองดีกว่า อันที่สอง เขาเอิ้นว่า
Hugget rød sukker.
ก็คือ อันนี้ผลิตมาจาก ต้นอ้อย ต้นอ้อย เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เวลาเปิดมันจะเปิด อันนี้ซื้อมาใส่กาแฟยามที่แบบมีอารมณ์ที่แบบอยากกิน อันนี้ก็สิเป็นแบบนี้นะคะ ห่าลางคนก็สิอม ได้เทคนิคการ กินน้ำตาลก้อนแบบนี้มาจากบ้านพักผู้สูงอายุค่ะ พอดีแต่ก่อนเคยไปทำงานบ้านพักผู้สูงอายุก็คือ จะมีคนผู้เฒ่าคนหนึ่งเพิ่นน่ารักน่ารัก เวลาเพิ่นสิกินเนี่ย ขอน้ำตาลก้อนแหน่เพิ่นว่า เพิ่นสิเอามาอม อมแล้วแล้วเพิ่นก็สิดื่มกาแฟลงไป สูบลงไป กาแฟร้อนๆก็สิ เพิ่นบอกว่ามันสิแซ่บตอนที่ กาแฟร้อนๆน่ะ มันผ่านลิ้นลงไปแล้วมันก็ละลายก้อนน้ำตาลไหลลงไปในปากแล้วก็ กิน เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ อันนี้ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันดีอีหลี มันมีความรู้สึกว่า รู้สึกดีอ่ะ รู้สึกดี อันนี้คือน้ำตาลก้อนนะคะ อันนี้คือเรอสุกะ เป็นน้ำตาลแดง น้ำตาลก้อน กะ สิมีเป็นภาษาคือกัน มีเป็นภาษาแต่ละอันประเทศคือกันของแถบสแกนดิเนเวียนนะคะ อันนี้ก็สิ เขาบอกว่าอยู่ไสนี่ เขาบอกว่าผลิตอยู่ไสก็บ่รู้ แต่เขาบอกว่าเขาแพ็คอยู่ประเทศฟินแลนด์ แพ็คอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ อันนี้คือน้ำตาลก้อนสี น้ำตาลมาจากต้นอ้อยนะคะ วันนี้อันต่อไป เมลีส เมลีส ก็คือน้ำตาล ที่เขาไปปั่นแล้วมันเป็นผงสีขาวเอาไว้แต่เฮ็ดพวกเบเกอรี่ เอาที่มันไปโรยหน้ามันเป็นสีขาวๆแล้วมันบ่ละลาย มันจะเฮ็ดให้เค้กเฮ็ดให้ขนมเฮา น่ากินเหมือนเป็นหิมะอยู่ข้างบนนะคะ บ้านเฮาเอิ้นอิหยังน้อ บ้านเฮาเอิ้นหยังบ่แน่ใจเพราะว่าบ่เคยเก่งเรื่องเฮ็ดขนมนะคะ เขาก็สิมีบอกอย่างเช่น อันนี้ พอดีบ่มักที่มันเป็นผงแล้วมันก็เวลาเฮาตั้งปุ๊บเฮาตั้งไปไว้ในช่องหรือในตู้ก็ตาม ตั้งไว้ปุ๊บ ฝุ่นด้วยความมันฝุ่นมันเม็ดน้อยมันก็สิฟุ้งขึ้นมา เจ้าของก็เลยใช้ถุงพลาสติกมาห่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดปากถุงไว้นะคะ อันนี้ เวลาเราใส่มันก็สิเป็นประมาณนี้อยู่ในถุงอีกชั้นหนึ่ง อันนี้จะหวานมากๆหวานมากๆบ่แนะนำใส่อาหารได้แต่ว่าถ้าจำเป็นก็ใส่ได้อยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยได้รสชาติปานใดมันเหมาะสำหรับเฮ็ดกับพวกเบเกอรี่และขนม อันนี้ก็มาจากประเทศเดนมาร์กคือกันค่ะ พวกเนี้ย อยู่นี่เขาสิมีสูตรขนมให้ทั้งหลังกล่องเลยค่ะ อันนี้ขนม Skolebrød Skolebrød สิเป็นครีมเหลืองๆอยู่ข้างบนแล้วก็สิมีพวก มะพร้าวผงมะพร้าวผงเนาะเป็นพวกมะพร้าวผงแล้วก็ใส่ข้างหน้าก็ใส่น้ำตาลหยอดใส่แล้วก็สิมีเอา น้ำตาลตัวนี้แหละไปละลายแล้วก็มาราดข้างหน้ามันเป็นสีขาวๆนะคะมันน่ากิน อยู่นี่ประเทศ อยู่นี่นะคะของทุกอย่างถ้าเขาใส่ไอ้ สูตรอาหารที่ จะใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เขาจะใส่ทุกอย่างเลยค่ะเขาจะบ่หวงสูตรเขาบ่หวงสูตรเลยเขาจะบอกเลยว่าใส่ตัวนี้ตัวนี้เท่าใดเธอมีอีหยังในนี้อันนี้นี่คันเฮาอ่านตัวนี้คือเฮาได้สูตรขนมปังนี่ได้เลยค่ะอันนี้คือได้เลยนะ ง่ายๆอันนี้คือ วันนี้นำเสนอเรื่องความหวานของประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้ช่วงรอซักผ้า รอผ้าเสร็จ มื้อนี้ฮ้อนมากๆค่ะฮ้อนอยู่ข้างนอก เด็กน้อยออกมาเตะฟุตบอลแตกบึมๆอยู่แล้วเจ้าของก็ทันได้ไปไส นั่งอัดคลิปแล้วก็เฮ็ดงานบ้านก่อน เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มี ของมาฝากแค่นี้นะคะของหวานมาฝากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ